เอ้ยฝั่งนี้มันมีรถจอดเยอะ
สวัสดีครับ รอบสองแล้ว เมื่อกี้สายเข้า ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม จะบอกว่าเมื่อกี้5 4 3 2เขาดาวเสร็จเรียบร้อย คนก็
หลงทิศ
แห่กันกลับ <laughs> มันดึกแล้วหลงทิศหลงทางไปหมด ตามนั้นนะครับ วันนี้ BTS ปิดตี 2นะ
มัวแต่อัดวิดีโอเลยแล้วก็เดินตามหลานถามไปแล้วนะเฮ้ยไม่ใช่ผิดฝั่งนะลูกไม่ผิดนะป้า
ป้าเขาเดินไปผิดฝั่ง
ที่ไหนได้รถอยู่ฝั่งนี้
อันนี้ปิดตี 2 BTS แล้วก็ เดี๋ยวไลน์แชทข้อความอะไรเดี๋ยวไปขยันตอบที่บ้านได้ป่ะ
นั่นแหละ
3G มันช้า
หลงทิศแล้วนะ
เดี๋ยวไปใช้ Wi-Fi ต่อ แบตเสียบไว้
ป้าก็ว่าอะไร
เสียบ power bank ไว้
อยู่
ไม่มีหมดนะ
หลังตาม
โอเค
ว่าอยู่ว่ามันแปลก ไม่ผิด
สวัสดีปีใหม่ 2557 ทุกๆคนครับ แล้วก็ Happy New Year 2014 ด้วย เดินทางกลับบ้านกันปลอดภัย คนอื่นเขาหยุดปีใหม่อะติ๊บปิดเทอมนะ เท่าระยะเวลาเท่ากันเลย ใส่มาตั้งแต่ <laughs> สยามแล้ว ไปละ เมาอย่าขับนะครับ โดนจับไม่รู้ด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ครับ มีความสุขทุกๆคน บ๊ายบาย